สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน นะครับ มาพบกันเช่นเคย วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 9 มีนาคม 2564 นะครับ มาพบกับผลงาน ของเรานะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดล ทีมงานเสี่ยเษมรถขุด ก็อยู่ที่ตำบล ทุ่งเขาหลวง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ที่เราได้ทำการขุดกับพื้นที่ตรงนี้ 8 ไร่นะครับ ตามแบบก็ เป็น เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ เชิงท่องเที่ยวตาม อนาคตนะครับ ก็จะ มีรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทกลางน้ำนะครับ เห็นบ่อกว้างนะครับ ก็ จะทำยื่นไปลงไปในน้ำนะครับ เพื่อที่จะ สองข้างนะครับ เพื่อที่จะให้ ท่านที่มาเยี่ยมชมได้ พักนะครับ แล้วก็อนาคตก็อาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ เกษตร อินทรีย์อะไรต่างๆนะครับ ผมจะพาชมอันนี้บ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อวาน ไม่ได้ เดินมาด้านนี้นะครับ อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ เมื่อวานนะครับ วันนี้นะครับก็ทำการขุด ชั้นแรกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ จะทำการลงไปขุดชั้นล่างนะครับ เบิมที่2นะครับ ก็ยังรอ นะครับ รถ บรรทุกอยู่นะครับ ก็เลยขึ้นมาเก็บหลังคันนะครับ ให้รถไถ ได้ปรับหลังคันก่อนนะครับ ตกแต่งตามไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าชั้นล่างของเราก็ รอรถดำ ขุด เอาขึ้นมา ถมข้างหน้านะครับ ประมาณ2ไร่นะครับ ถมข้างหน้าประมาณ2ไร่ก็ ทำเป็นลานอเนกประสงค์ ทำศาลา ทำที่จอดรถ นะครับด้านหน้านะครับ ด้านโน้นนะครับด้านหน้า นี่นะครับก็ที่เราได้ลอกหน้าดินกองไว้ เพื่อที่จะ ไว้กลบ หน้าดินข้างบนตอนที่เราได้ ทำการ ถมดินเสร็จแล้วนะครับก็ เอาหน้าดินมา โปะข้างบนนะครับเพื่อให้มี ดินที่มีจุลินทรีย์ นะครับ เป็น หน้าดินที่ ร่วนนะครับ เราก็ทำการลอกไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ ประหยัดทุนในการ ซื้อปุ๋ยนะครับช่วยนะครับ อย่างน้อยก็ได้ประมาณ 20-30% นะครับ ขั้น พื้นฐานนะครับ ก็ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆอีก โอเค นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังหาข้อมูลนะครับก็ติดตามชมผลงานของเราต่อไปนะครับว่าจะ ขุดเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะลง คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ความคืบหน้า ของผลงานของเรานะครับผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ติดตามชม ผลงานของเสี่ยเษม ตลอดมานะครับก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ